สอนวิธีซื้อหุ้นปันผล อย่างละเอียด ด้วยกราฟง่ายๆจบในคลิปเดียวอ่ะใครดูกราฟไม่เป็นและอยากซื้อหุ้นปันผล เด็ดๆต้องติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการ หาหุ้นปันผลเด็ดๆแล้วก็ วิเคราะห์กันด้วยกราฟนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่คิดจะซื้อหุ้นปันผลนะครับ แล้วมาเปิดกราฟเยอะแยะเครื่องมือเยอะแยะแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่า คุณเจ๊งแน่นอนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมกราฟที่มันเยอะแยะแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือสำหรับนักเก็งกำไร นะ การเก็งกำไรเนี่ยมันจะต้องไวแล้วก็ จะต้องเรียกว่าต้องซื้อไวขายไวแล้วก็มันมีสัญญาณหลอกเยอะนะครับเดี๋ยวใครอยากจะเก่งเรื่องการเก็งกำไรเนี่ย ดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปหน้าให้ดูแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ การซื้อหุ้นปันผลแล้วหาจุดเหมาะสมในการซื้อก่อนเพราะว่า หลายคนเจ๊งมา แล้วบาดเจ็บหนักนะครับผมเลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา ที่ทำคลิปนี้เพราะอยากให้คนไทยรวยกันทุกคนแล้วก็ประสบความสำเร็จกันจริงๆนะครับ อ่ะ วิธีการหาหุ้นปันผลเนี่ยเราก็มาที่เซตก่อน Settrade นะครับแล้วก็มาที่ มาที่หุ้นนะครับสรุปภาวะตลาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ เซต เอช ดี นะครับเนี่ยมาที่ภาวะตลาดแล้วก็มาที่ เซต เอช ดี ก่อน ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าหุ้นปันผลดีๆมันอยู่ในไหนนะครับ ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยได้มีการจัดอันดับหุ้นที่ปันผลดีจ่ายปันผลต่อเนื่องมานะครับ ให้เราแล้วเราไม่ต้องไปนั่งหาจากสี่ร้อยกว่าตัวให้ปวดตานะ เราก็เลือกเลยเนี่ยฮะอยากดูอยากซื้อหุ้นธุรกิจอะไรเราก็เลือก เสร็จแล้วเราก็ดูชื่อหุ้นแล้วก็มาค้นนะครับ มาค้นในกราฟนะครับ วิธีซื้อหุ้นปันผลเนี่ยจริงๆเครื่องมือมันเยอะแยะผมจะบอกให้นะไม่ว่าเครื่องมืออะไรนะครับ ลบทิ้งไปให้หมดนะครับเสียเวลานะฮะเนี่ยลบไปให้หมด วอลลุ่มไม่ต้องดูครับลบไปให้หมดครับเสียเวลามาก เครื่องมือนะครับ อาร์ เอส โอ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นค่าเฉลี่ยลบให้หมดเหลือเส้นเดียว ค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยที่จะต้อง ใช้เป็นเครื่องมือหลักในการ จัดการ วิเคราะห์ของเราเลยนะเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันคือ Master Mind สำหรับเรานะครับที่เราจะต้องเอามาใช้นะครับ คราวนี้ เมื่อเรา หาหุ้นเจอแล้วเราเลือกหุ้นมาได้สักตัวหนึ่งนะครับเราดูว่าราคามันแพงเกินหรือถูกเกินไปนะครับ วิธีดูนะครับ มันดูได้หลายแบบนะครับเราดูเราเข้ามาที่ หน้าของงบการเงินของหุ้นตัวนั้นๆก่อน นะครับอันนี้วิธีวิธีดูนะครับถ้าเราดูโดยใช้งบการเงินเนี่ยเราก็มาที่ข้อมูลทางการเงินนะครับ เสร็จแล้ว พอมาข้อมูลทางการเงินเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือหนึ่งที่ เราสามารถดูได้ว่าหุ้นที่ขายกันซื้อขายกันปัจจุบันเนี่ย มันสูงหรือต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะ นี่คือ พี บี วี นะครับ Price per book value ก็คือว่ามูลค่าทางบัญชีเท่าไหร่ ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ทุกวันนี้ มันสูงหรือต่ำกว่านะครับถ้าต่ำกว่าศูนย์แสดงว่าถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีถ้า สี่จุดห้าเก้า หมายถึงความว่ามูลค่าของบริษัทอยู่ที่ระดับหนึ่งแต่ราคาตอนนี้แพงกว่าราคามูลค่าทางบัญชีอยู่ สี่จุดห้าเก้า เท่านะครับ อยู่ที่คุณจะกล้าลงทุนหรือเปล่านะครับเอาง่ายๆธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมูลค่ามันหมื่นล้านแต่ซื้อขายกันอยู่ที่ สี่หมื่น ล้าน อันนี้คือยกตัวอย่างให้ ให้ดูง่ายๆนะคุณก็ถ้าคุณคิดว่าธุรกิจมันดีคุณก็ซื้อลงไปเลย สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับก็ซื้อหุ้นที่ราคานี้แหละ ที่ปัจจุบัน แต่หุ้นบางตัวเนี่ย พี บี วี มันต่ำนะครับ เราไม่ไม่เอ่ยชื่อนะแต่ว่า อันนี้มันไม่ได้ เออเราไม่ได้มาชี้นำนะครับเราแค่บอกว่าดูยังไงนะ วิธีดูเราก็มาที่งบการเงินนะ บางตัวเรียกว่าเล่นกันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง บางตัวเล่นกันอยู่ที่ สี่ถึงห้า เท่าก็แล้วแต่ นะ วิธีแรกก็คือการดูนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ย พี บี วี นะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เท่านั่นหมายความว่ามูลค่าทางบัญชี หนึ่งร้อย แต่เราได้หุ้นราคาถูกกว่า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ปีที่แล้วถูกกว่า ถ้าเราซื้อปีที่แล้วได้หุ้นถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยบางช่วงบางปีเนี่ยก็สูงกว่ามูลค่าทางบัญชี เพราะฉะนั้นยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับสำหรับหุ้นปันผลนะข้อหนึ่งนะเนี่ยก็คือวิธีดูจากงบการเงินนะครับข้อสองก็คือ เอามาดูกราฟนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปนะครับ เรา enter รอแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกฮะ สนใจ delete ทิ้งไป เราดูเฉพาะเส้น สองร้อยวันนะครับ ถ้าราคาหุ้น ต่ำลงมากว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ ซื้อได้เลยนะครับมันคือจุดที่ บอกว่าราคาหุ้นถูกมากๆนะครับ เนี่ยต่ำกว่าสองร้อยวันเนี่ยซื้อไปเลย ต่ำลงมาตกลงมาลึกๆแล้วก็ย่ำอยู่ที่เนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือนซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าแพงเกินไปแล้วเป็นผมผมไม่ซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเนี่ย ก็เตรียมเงินเอาไว้เลย วันหนึ่งถ้ามันตกลงมาคุณก็ต้องซื้อเพิ่มถัวเฉลี่ยเพิ่มแต่สภาพ พุ่งขึ้นแบบนั้นเนี่ย ไม่มี ไม่น่าสนใจนะ แล้วที่เคยบอกว่าวันที่ดีที่สุดในการซื้อหุ้นปันผลเนี่ยคือวันนี้เพราะอะไรเพราะว่า หุ้นปันผลอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน นะครับ เราไม่รู้ด้วยว่ามันจะลงลึกแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันลงลึกๆเนี่ยคุณก็ต้องซื้อ แต่ถ้าเกิดว่า มันขึ้นไปเยอะๆแล้วเนี่ย แล้ว price per book value เราเนี่ยยังไม่ ยังไม่มันยังไม่สูงมาก เรียกว่าต่ำกว่าต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยน่าสนใจ เนี่ยอย่างอันเนี้ย ลงลงตัดลงมาตัดเส้นสองร้อยวันลงมาแล้ว ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า ลงลึกมาก เนี่ยวิธีดูนะครับแล้วก็ซื้อไปเลยแล้วรอปันผลนะครับถ้าพุ่งขึ้นมาแล้วก็ขายทิ้ง เนี่ยคือวิธีดูนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะเรียนรู้นะครับจิตวิทยาในการลงทุนแล้วก็การลงทุนอย่างละเอียดนะครับสามารถติดตามนะครับกดเป็น member ได้เลยนะครับ แค่ สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเราจะมี ข้อมูลเจ๋งๆแล้วก็ การวิเคราะห์เชิงลึกนะครับมาบรรยายกัน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลัง หาหุ้นปันผลดีๆแล้วก็ ต้องการวิธีลัดในการวิเคราะห์อย่างง่ายแล้วก็เบ็ดเสร็จในคลิปเดียวนะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ